นี่นะครับ วันนี้นะครับของมาลงแล้วนะครับนี่โอ้โหดูดูพูดโอ้โหพูดยกดูยกโอ้โหดูแต่ละคนหน่วยก้าน
วิ่งมาหกสิบเฮ้ย
หื
ทางกระโดดอย่างนี้อย่างกระโดดอะ
เออ
อือหือ
กระโดดมาตลอดทางอะ
เดี๋ยวก็ไปเขตเขตภาคใต้มาเลยฮะ
เขามาถึงช้ากว่าเรานิดเดียวเอง
ดูดิ ให้เลือก ให้เลือกให้เลือก
ถึงเช้ากับเราห้าชั่วโมงเอง
ดูดิโอ้โหวันนี้ของมาลงแล้วนะครับนี่ ของเมื่อวานนะครับตู้ล้วนๆ กวาดหน่อยดิโอ้โหเอิญกวาดหน่อยพื้นอ่ะ
โอ้โห หน้าร้านไม่ทำงานเลยเนี่ย
รอบนี้ไม่ค่อย
เออยืนลุ้นอยู่นั่นแหละ
เออ
โอ้โห
นอนสบายแล้วอะ
ลุ้นหรอก อือ นี่
ออฟฟิศใหม่เขาเนี่ยเคาน์เตอร์เนี่ยไม่นั่งว่างอ่ะ
พี่มัดไปเที่ยวไหนมาเมื่อวานเนี้ย
ฮะ
ไปเที่ยวไหนมา
ไม่ได้ไปไหนเลย
อือ
ได้นะ
แค่นั้นพี่มัดก็เปียกทั้งตัวแล้วพี่บอย
แสงไก่
นี่
วิ่งมาหกสิบ